เริ่มต้นชีวิตอีกระดับที่สารินวิสต้านาเมือง บนทำเลศักยภาพติดถนนใหญ่เส้นอุบลตระการ ห่างจากสนามบินนานาชาติอุบลเพียง 9 นาทีเท่านั้น เป็นโครงการระดับพรีเมียมอีกหนึ่งโครงการของบ้านสาริน มาพร้อมกับคลับเฮาส์ดีไซน์หรูหราอันรับแรงบันดาลใจจากเหลี่ยมของกะรัตเพชรอันเลอค่า ห้องรับรองพร้อม Co-working space วิวสระว่ายน้ำสวยๆ ขนาดใหญ่ ชั้น 2 เป็นฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบครันทันสมัยพิเศษให้ความพรีเมียมและความเป็นส่วนตัวอีกระดับด้วย Meeting Room เฉพาะลูกบ้านโครงการนี้เท่านั้น บ้านพรีเมียมตอบโจทย์ครอบครัวในราคาเริ่มเพียง 4.2 ล้าน กับแบบบ้านออร่า ขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องนอนล่าง 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถพื้นที่ใช้สอย 159 ตารางเมตร ภายในกว้างรองรับทุกกิจกรรมการพักผ่อนมาพร้อมงาน built-in พรีเมียม จากแบรนด์วราเดคอร์ออกแบบโดยสถาปนิกมืออาชีพ ทุก space แบ่งสัดส่วนออกมาเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างแท้จริง พิเศษด้วย Double Master Bedroom ที่มีขนาดใหญ่เท่าๆกัน แต่ง built-in จัดเต็มให้ทั้งสองห้องพร้อมห้องน้ำในตัวทั้งสองห้อง ให้คุณได้มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น แถมทำเลเฟสที่เปิดขายในตอนนี้ติดกับวิสตาพาร์คพื้นที่สีเขียวกว่า 3 ไร่บรรยากาศดีร่มรื่น เพราะพื้นที่ทำกิจกรรมจะเป็นสนามบาสหรือเครื่องเล่นออกกำลังกายกลางแจ้ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ gen ไหนพื้นที่แห่งนี้ก็พร้อมให้คุณเพลิดเพลิน ได้ทุก activity เปิดประตูสู่ชีวิตที่ดีกว่าที่สารินวิสต้านาเมือง